สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สิ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ไม่ได้ไลฟ์มานานเลย อัดแต่วิดีโอแบบแห้งๆ ไม่เคยสดเลยนะครับ วันนี้ก็มาแบบสดๆ สีสดๆ สีส้มๆกันเลยทีเดียว <laughs> เพิ่งไปตัดผมมาครับ วันนี้ทรงผมเลยแปลกๆหน่อย บางคนบอกว่าทรงผมคุ้นๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเรื่องเล่าชาวเรือนคิดนะครับ รายการนี้เป็นญาติมิตรกับรายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำ <laughs> บางคนบอกทรงผมคล้ายคล้ายคุณสรยุทธ์นะครับ โอเค เอ่อ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ วันนี้จะมารีวิวสองเรื่อง อ่า รีวิวอันแรกนะครับ ไส้อั่วยายพันตาปั่น ซึ่งไปขี่จักรยานไปซื้อกันมา อ๋อรู้สึกอ่ะ กับรีวิวอีกเรื่องนึงคือ เรื่องที่จะต้องใช้อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการไลฟ์วันนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมอยู่ในห้องแคบๆ ถ้าสังเกตดู จะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเจน เพราะว่ากล้องมันอยู่ไกลจากปากของเรา แล้วก็เสียงเคี้ยวไส้อั่วเนี่ย ก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ วันนี้เราก็เลยมีไมโครโฟนมา ซึ่งปกติตอนนี้ผมสอนหนังสือนะ ผมจะใช้ไมโครโฟนแบบมีสาย มีเส้นนะครับ เอ่อ ของ ของอะไรโบย่า โบย่า บี วาย เอ็ม วัน ดี เอ็ม สายยาว หก เมตร จริงๆแบบ มัน สี่ เมตร แต่ว่ามันมีแยกเป็นสองหัว รวมๆแล้วแบบสายยาว หก เมตร เจ๋งมาก แต่ข้อเสียของมันคือยาวเกินไปครับ ไปไหนมันก็พันกันไปหมดเลย เออ จริงๆ เดี๋ยวไปเอาไปให้ดูดีกว่า สายมันยาวจริงๆครับ เดี๋ยวให้ดูมาแล้วไม่ได้หายไปไหนครับ เลยนะกันนิดนึง นี่ นี่คือวิธีเก็บ วิธีการเก็บสายไมโครโฟนของผม นี่คือ Boya บี วาย เอ็ม วัน ดี เอ็ม อ่ะ นะครับ เป็นไมโครโฟนแบบมีสองพิธีกร ดูดิ นี่สายมันนะครับ พิธีกรที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้พิธีกรที่สองนะครับ สายยาวมากๆ นี่พันทบกันนะเนี่ย สามทบนะครับ สองทบ สามทบ คือวิธีการเก็บเพื่อไม่ให้พันกันเนี่ย ก็ค้นพบ solution อยู่ทางเดียวก็คือใช้ <laughs> ไม้แขวนเสื้อครับ ไม้แขวนเสื้อ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า <laughs> นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีที่แขวนด้วย ก็ฝากวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าวางไม่ดีนี่มันพันกันแล้วแบบเอาไม่ออกเลยนะ อ่า แล้วก็เคยแบบเอามาพันไว้กับแกนทิชชู่นะครับ แล้วก็ มันก็เรียบร้อยดีนะตอนที่พัน แต่พอเอาไปใส่ไว้ในถุง มันก็เอาออกมาแล้ว ตอนที่คลี่มันก็พันกันใหม่ เดินสะดุดไม่รู้กี่รอบนะครับ มันประมาณห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ อันนี้ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบหัวเดียวเนี่ยประมาณห้าร้อยบาท แบบซื้อจากเว็บ Official เลยนะ ราคาที่ร้านอื่นที่ขายถูกกว่านั้นก็มี อืม คราวนี้ ถ้าผมเสียบให้ดูนะ มันก็จะพบว่าเสียงมันชัดขึ้นเยอะเลยจากตอนนี้นะครับ ตอนนี้เสียงมันก้องจากในห้องเยอะ แต่ไม่เสียบหรอกเพราะว่ามัน ขี้เกียจอะเดี๋ยวเดินสะดุดนะครับ เราก็จะมี solution ใหม่ดีกว่า ก็คือไมค์ตัวนี้ ซึ่งจะเล่าให้ฟังว่า เอ้ย เดี๋ยวค่อยเล่า เดี๋ยวลองเสียบก่อนดีกว่าเสียงมันจะได้ชัดๆเนาะ เฮ้ย มือเลอะอะ โอ้ เลอะแล้ว เสียราคาหมด <laughs> นะครับ มันก็จะมี receiver ตัวหนึ่ง นี่เขาให้มานะครับ หกพัน บาท อันนี้ อันนี้ซื้อเอง ซื้อด้วยเงินตัวเองไม่ได้รับรีวิวมานะ นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้อมาได้ไง เนี่ยสามตัวนี้ หกพัน บาท ตัวนี้ receiver ต่อกับโทรศัพท์ ไอ้สองตัวนี้คือไมโครโฟน เดี๋ยวอย่าพูดมากเพราะตอนนี้เสียงยังไม่ค่อยชัด เดี๋ยวต่อเลยนะครับ อ่า ก็เอามันออกจากกล่องก่อนนะ ตัวแค่นี้เอง แล้วก็ ก็จะไปเสียบไว้กับโทรศัพท์ คราวนี้ก็ให้สายไปด้วย ตัวสีเทานี่ก็เสียบเข้ากับ iPhone ของผม iPhone หก เอส ก็จะมี Audio Jack อยู่ และส่วนตัวตัวนี้ก็ ส่วนตัวนี้ตัวตรงนี้ก็ต่อเข้ากับ Line Out Line Out ตรงนี้ อ่า นะครับ ปุ๊บ นะ แล้วก็ เสียบเข้ากับ Audio Jack ของโทรศัพท์ ซึ่งถ้าโทรศัพท์เครื่อง Audio Jack เนี่ยก็ไปซื้อ ได้ยินไหมครับ เห็นไหม ได้ยินแล้วแน่นอน เพราะว่าผมเห็นมอนิเตอร์เลยว่ามันมีขึ้นอยู่นะครับ ว่ามี มีเสียงสัญญาณเข้ามา อ่า แล้วก็ ตรงนี้ระยะใกล้มาก แต่จริงๆแล้วมันไปได้ไกลมาก เมื่อวานลองเดินไปแบบบ้านฝั่งตรงข้ามอะ ข้ามถนนไปนะ ทะลุกำแพงสองชั้น เสียงยังชัดเจน ผมก็เหน็บไว้ได้เลย ตรงปกเสื้อตรงนี้ ไม่ต้องต่อสายอะไรเลยครับ ก็สามารถ ใช้ไมโครโฟนได้ละ เสียงก็น่าจะชัดขึ้น คราวนี้พักเรื่องไมค์สักครู่ เดี๋ยวไส้อั่วมันเย็น อืม อันนี้คือแบบอร่อยมากๆอ่ะ ปั่นจักรยานไปประมาณ หกกิโลใช่ป่ะ แล้วจะเจอกับคุณยายขายไส้อั่วอยู่หน้าสุสานบ้านป่าไผ่ เป็นไส้อั่วเตาถ่าน ชื่อคุณยายพันธุ์กับคุณตาปันช่วยกันนะครับ ปิดทุกวันพระ <laughs> คุณยายคุณตากลับไปทำบุญ แล้วก็ ขายตั้งแต่ประมาณบ่ายสามจนถึงค่ำๆประมาณทุ่มหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่อะไส้อั่วมันเหลือไม่ถึงทุ่มนึงหรอก ประมาณหกโมงเย็นมันก็หมดแล้วครับ เป็นไส้อั่วแบบแห้งๆ แบบแบบไม่เผ็ด คือการที่มันไม่เผ็ดเนี่ยจริงๆแล้วมันทำให้เราได้รับรสชาติของมันเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนกับไมโครโฟนก็เช่นกันครับ ไมโครโฟนที่มันไม่เผ็ดเนี่ยก็คือเสียงมันจะตรงตามจริง มันไม่ได้แบบไปปรับทุ้มปรับอะไรให้เรามากมายนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงของตัวเนี้ยมันไม่ได้เน้นที่ตัวความ มันไม่ได้มีชื่อเสียงทางด้านคุณภาพเสียงเท่าไหร่หรอก ถ้าคุณภาพเสียงสูงๆมันต้องแบบยี่ห้ออื่นอะแต่ว่ายี่ห้อนี้คือดีกว่าไมโครโฟนของกล้องแบบเป็นล้านเท่าแล้วนะครับ แล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมไม่อยากได้มานานแล้วไอ้ไมค์ไวเลสเนี่ยว่าประมาณสามปีที่แล้วมั้ง ผมก็ซื้อแบบของถูกๆมาประมาณ ห้าพัน บาท เซ็ตละ ห้าพัน บาท ตัวเบ้อเร่อเลยนะ ขอไม่บอกแล้วกันยี่ห้อไหน ปรากฏว่ามันห่วยแตกมากครับ คือมันทั้งเทอะทะนะ เหน็บตรงเอวเนี่ยมันก็จิ้มพุงผมด้วย แล้วก็คราวนี้แบตเตอรี่นะมันก็ใช้แบตเตอรี่แบบ ดับเบิล เอ อะตั้งไม่รู้กี่ก้อน สี่ก้อนมั้ง สี่ก้อนตัวหนึ่ง สี่ก้อนกับตัวส่ง ตัว ตัวส่งสี่ก้อน ตัวรับสี่ก้อน เปลืองมากๆเลย แล้วก็พอแบตหมด เราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางทีใช้ใช้ไปแบตหมดกลางทางก็ต้องมานั่งเปลี่ยนเปลืองแบตมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ เสียบสายชาร์จก็ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เอามาใช้เลย ไม่ได้เอามาใช้จริงเลย ได้แค่ทดสอบ แล้วก็ไม่ได้ใช้จริง เสียดาย เสียตังค์ไปฟรีๆประมาณ ห้าพัน บาท ผ่านมาสามปี ก็พบว่าตัวเองอยู่ไม่ได้โดยไม่มีมันอะไอ้สาย ไอ้ไมค์แบบมีสายนี่มันใช้จริงไม่ได้อะครับ คือผมเคยบอกไปว่าแนะนำให้ทุกคนซื้อไอ้ตัว ไอ้ตัวประมาณเนี้ย ตัวลูกของอันเนี้ย ที่มันห้าร้อยบาทอะสายยาวหกเมตร สะใจมาก แต่พอเอาเข้าจริงๆ ผมได้ใช้อันนี้กี่ครั้งครับ ก็บ่อยนะ เฉพาะตอนที่บรรยายอยู่ที่บ้าน แล้วก็ set up ที่สตูดิโอที่บ้านตัวเอง สตูดิโอคือบ้านห้องทำงานนี่แหละ มันก็โอเค ขนาดสตูดิโอบ้านตัวเองนะ ผมยังสะดุดสายไปไม่รู้กี่รอบ แล้วพอไปใช้นอกสถานที่นะครับ มันก็ set up ยากครับ เพราะว่าสายมันพันกันหมด ก็เลยคิดว่าต้องซื้อแบบไร้สายแล้ว แล้วก็เห็นคนเขาใช้กัน Saramonic B-Link ห้าร้อย ก็เลยไปดูรีวิว รีวิวแบบ ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเนี้ย ก็พบว่าตอบโจทย์ใช้ได้เลย กำลังจะซื้อละเซ็ต เซ็ตละ เจ็ดพันแปดร้อย บาท หืม ราคาสูงกันนะ มันมีตั้งแต่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย ก็แบบเอาละยอมเจ็บแต่จบยอมซื้อ ปรากฏพอเปิดเว็บซื้อ มันออกรุ่นใหม่มา มันมีรุ่นโปร ก็เลยคิดว่าไหนๆจะซื้อก็ซื้อรุ่นโปรยอมจ่ายแพง ปรากฏว่า ไอ้รุ่นโปรเนี่ย ซื้อที่เว็บไหนร้านไหน มันก็หมด ขาดตลาดมากเลยต้องสั่ง pre-order เช้าวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมา ก็พบว่ามีร้านหนึ่งใน Shopee ยังมีขายครับ ยังมีขายรุ่นโปรแบบ โปรแบบ Lite <laughs> แบบแบบโปรแล้วก็ Lite อีกทีหนึ่ง สรุปก็คือ Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro Lite เซ็ตใหญ่ ราคา แปดพัน บาท เฮ้ยเจ๋งอะ่ะ ผมก็สั่งซื้อดีครับ แล้วมันบอกว่ามีของ นะครับ ปรากฏสั่งซื้อไป วันรุ่งขึ้นผมถามว่าจะส่งของได้เมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันอังคารวันพุธจะส่ง เอ้ยวันจันทร์วันอังคารจะส่ง เอ้ยวันอังคารวันพุธจะส่ง พอเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ ผมลองถามไปอีกทีหนึ่งว่าตกลงช่วยเช็คให้ดูหน่อยครับว่าในของมีในสต็อกมีของแน่หรือเปล่า ปรากฏว่าเออดีนะเขาอุตส่าห์ช่วยเช็คมาให้ ก็คือเขาไม่มีของครับ ไม่มีของเลยขายทำไมวะ ตอนนี้มันเป็น สิ่งที่เจอใน Shopee ใน Lazada เยอะมากเลยนะ ร้านที่มันไม่มีของจริงๆอ่ะ มันทำเป็นเอามา ตั้งว่ามีของเพื่อที่จะให้คนมาคลิกซื้อ แต่พอซื้อจริงๆเนี่ยมันไม่มี มันก็ส่งของมั่วๆอย่างอื่นมาให้แทน หรือไม่มันก็ไม่สนใจจะส่งของมาหรอก มันก็เผื่อของจะมีในอนาคต หรือไม่ก็แค่ต้องการจะกันเราออกจากร้านอื่นร้านคู่แข่ง ให้เขาให้เราเข้ามาซื้อของร้านเขา แล้วก็ลองคลิกดูของชิ้นนี้ แล้วก็เผื่อจะคลิกดูของชิ้นอื่น คือมันมีไอ้คนแบบนี้เยอะมากเลยครับในสังคมปัจจุบัน ทำให้การซื้อของออนไลน์ในเมืองไทยมันไม่สนุก หยุดบ่นได้ละ กลับมาเรื่องไมค์ต่อ ก็คือว่า ไอ้ไอ้แปดพันที่ผมสั่งซื้อไปอ่ะ มันดันไม่มีของ ให้กด cancel ก็ cancel order ไป คราวนี้ทำไงก็ไม่มีแล้วนะครับเขาแล้วพบว่าไอ้รุ่น แปดพัน นั้นอ่ะมันไม่ผลิตแล้วด้วย มันจะผลิตแต่รุ่น หนึ่งหมื่น บาทขาย หนึ่งหมื่น นี่หมายถึง เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ แต่ผม คิดตัวเลขกลมๆ หนึ่งหมื่น บาท Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro นะครับ ก็แบบ จริงๆก็ ยอมจ่ายนะหมื่นหนึ่งนะครับ ก็ เออเอาเงินที่ได้จากงานที่เพิ่งทำมา <laughs> จ่ายเออหมื่นหนึ่งให้มันเจ็บแต่จบใช้ได้เลย แล้วแบตเตอรี่เขาบอกมันได้ตั้งแปดชั่วโมงนะของ Saramonic เนี่ย แล้วเราก็เห็นอ่าพวกยูทูบเบอร์เขาใช้กันแล้วเสียงมันก็ชัดเจนมากเลย เราก็อยากจะใช้บ้าง ปรากฏว่า มันหาซื้อไม่ได้ แล้วเมื่อวานนี้ไปเดินเซ็นทรัลครับ Food Festival แต่ไม่ได้ไปซื้อไอ้นี่มานะ <laughs> อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอกินก่อน ขออีกคำอืม อืม ขออภัยครับ หิว อืม ก็เดินดูร้านนั้นร้านนี้นะครับ ก็ไม่มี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  มาดูร้าน Big Camera Big Camera มีในสต็อกวางอยู่เลยนะครับ หยิบมาให้ดูด้วย เป็น Saramonic B-Link ห้าร้อย Pro แต่เป็นรุ่น บี หนึ่ง รุ่น บี หนึ่ง คือมีแค่หนึ่งไมโครโฟน แล้วก็หนึ่งตัวรับ คือพิธีกรคนเดียว นะครับ ก็ ไม่เอาไม่พอ เราต้องการพิธีกรสองคนเผื่อว่าเราสอนหนังสือเราก็เหน็บไว้กับตัวเราหนึ่งอัน แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็ให้อ่า ให้ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมหรือว่าเรียกว่าให้ให้ผู้เข้าเข้ารับการอบรมเนี่ย พูดนะครับ ก็มีมาอีกตัวหนึ่งด้วย เราต้องการสองตัวแบบนี้ ก็ Big Camera ไม่มี ก็เลยเดินไปดูร้าน Zoom Camera ซึ่ง Zoom Camera เนี่ยมันเป็นสปอนเซอร์ของรายการที่ผมไปดูรีวิวมาด้วย ซึ่งก็รู้สึกว่าตอนแรกก็รู้สึกผิดนะว่า เฮ้ย ทำไมเราไปสั่งซื้อของ Lazada เอ้ยใน Shopee ร้านอะไรก็ไม่รู้ว่ะ ราคาถ้ามันเท่ากันทำไมเราไม่สั่ง <laughs> สนับสนุนไอ้คนที่มันอุตส่าห์สนับสนุนรายการที่ให้ความรู้เรานึกออกปะ อืมแต่เขาไม่ได้สนับสนุนผมนะ ก็ เออไหนลองเดินเข้าไปดูหน่อย ปรากฏว่าไอ้เซลล์ร้าน Zoom Camera เนี่ยนะครับ ขอชื่นชมเลย มีความรู้จริงๆครับ พูดจาอะไรรู้เรื่องหมด ถามสเปคอะไรตอบได้หมด คือผม test ความรู้เขา เขาก็ตอบได้แล้วเขาก็รู้เยอะกว่าเรา คือคนขายมันควรจะเป็นอย่างนี้จริงๆ มันควรจะรู้เยอะกว่าคนคนซื้อ ไม่ใช่ว่าแค่มายืนยืนเชียร์ให้ซื้ออย่างเดียวนะครับ อันนี้คือแบบบอกข้อดีข้อเสียบอกสเปคบอกอะไรได้ ได้ชัดเจนมากเลย ก็เขาบอกว่า เขาบอกตามตรงครับว่าไอ้ Saramonic เนี่ยตอนนี้มันขาดตลาดอยู่รุ่น Pro นะครับ ต้องรอแบบ ต้นเดือนหน้า ถึงของถึงจะมาแต่ของมาแล้วใช่ว่าเราจะได้ เพราะว่ามันก็มีคน pre-order มาก่อน ถ้าเราอยากจะได้จริงๆต้อง pre-order แล้วก็มัดจำไว้ ซึ่งผมก็แบบไม่เอาเราไม่ชอบ pre-order เราไม่ชอบมัดจำ เราอยากจะซื้อเลย ก็ไม่เอา Pro แล้วกันอ่าแต่ถ้าไม่เอา Pro เนี่ยไปเอารุ่นธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่ามีนะ มีรุ่น Snow Edition Snow Edition คือรุ่นสีขาว <laughs> ก็แบบเออปกติมันสีดำไงแต่อันนี้รุ่นสีขาว ผมว่ามันก็น่ารักไปอีกแบบนะจริงๆแล้ว ก็กะว่าเออดีก็ลองเอามาใช้ก่อนก็ได้มั้ง เป็นไง แล้วมันราคาเท่าไหร่มันจะลดลงไหมเพราะว่ามีรุ่นใหม่ออกมาแล้วเขาก็บอกว่ารุ่นเก่าลดเหลือ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย จากจาก เจ็ดพันแปดร้อย เหลือ ห้าพันห้าร้อย แบบโอ้โห แบบเจ๋งอ่ะ เอาดิ เอาดิ แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวก่อนชั่งใจแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนนะครับ คือไอ้รุ่นธรรมดากับรุ่น Pro เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเยอะเหมือนกัน ตอนแรกที่เราจะซื้อรุ่น Pro เนี่ยเราศึกษามาแล้ว ไอ้รุ่น Pro เนี่ยแบตเตอรี่มันได้จากเท่าไหร่ หก ชั่วโมงเป็น แปด ชั่วโมง ซึ่งมัน significant นะ แบตเตอรี่นี่สำคัญสุดเลย แล้วก็อีกตัวอีกอีกข้อหนึ่งก็คือว่าไอ้รุ่น Pro มันสามารถเสียบหูฟังแล้วฟังเสียงที่เราเข้าไปในไมค์ได้ เพื่อที่จะเช็คว่าเสียงที่เราเข้าไปมันเข้าจริงหรือเปล่า มันขาดขาดหายหายหรือเปล่าอ่า subject ยืนห่างจากกล้องมากเกินไปหรือเปล่าอ่าสัญญาณดีหรือเปล่า มีสัญญาณรบกวนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่ง iPhone โดยปกติ iPhone หก เอส ของผมมันทำไม่ได้ มันเสียบสายมอนิเตอร์เสียงไม่ได้ ไอการทำอย่างเงี้ยเขาเรียกการมอนิเตอร์เสียง คือการฟังเสียงดูซิว่าเสียงที่เข้ามาน่ะมันเป็นยังไงมันชัดใสไหม รุ่นธรรมดาทำไม่ได้ครับ รุ่น Pro ทำได้ ก็แบบเออ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไม่มีจอ แอล อี ดี อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ไม่ค่อยแคร์ครับ เราก็ชาร์จเต็มทุกครั้งก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่ต้องดูจอก็ได้ เลเวลจริงๆเราก็ไม่ค่อยดูหรอก อ่ะ อืม เอาไงดี ชั่งน้ำหนัก แต่มัน ห้าพันห้าร้อย มันถูกมากเลยนะ ห้าพันห้าร้อย แบบ แบบ เออ เดินทางไปกลับกรุงเทพทีเดียวมันก็ ห้าพันห้าร้อย แล้ว <laughs> นะครับ ก็เอาไงดีวะ ก็ซื้อมาใช้ก่อนไหม แต่เดี๋ยวจะซื้อแล้วจะเสียใจไหมอ่ะไม่เป็นไรคิดเยอะหิวก็เลยไปกินนะครับ ชีวิตผมมันอินมันอยู่ <laughs> เกี่ยวกับการกินเนี่ย <laughs> ก็ไปหาซื้อไปชั้นจีครับ ไปหาซื้อโคซองกินอร่อยมากๆเลยโคซองเดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิว แต่ว่าตอนนี้กลับเข้าเรื่องก่อนคือพอกินอิ่มแล้วเนี่ย เราสติดีขึ้น มี <laughs> วิจารณญาณดีขึ้นนะครับ ก็มานั่งไตร่ตรองดูว่าเอาไงดีวะ คราวนี้ได้ข้อมูลมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าไอ้ Saramonic รุ่นเก่าเนี่ยห้าพันห้าร้อยแต่ว่ามันมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งคู่แข่งของเขาชื่อว่า Comica Boom เอ็กซ์ ดี พูดอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้โฆษณาใครเลยเนาะผมเพิ่งรู้จักมันเมื่อวานนี้แหละเนี่ยเนี่ย Comica Boom เอ็กซ์ ดี นะครับ อืม อันเนี้ย spoiler alert ก็คือผมถืออยู่ตรงนี้ก็คือผมซื้อมาแล้ว <laughs> นะครับคู่แข่งมันอันนี้ขาย ห้าพันเก้าร้อย Saramonic ห้าพันห้าร้อย Comica Boom เอ็กซ์ ดี ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ หกพัน นั่นแหละ หกพัน อืมแพงกว่ากันห้าร้อย มีอะไรดีกว่า ก็คือเขาบอกว่า นี่ อย่างแรกเลยครับ มันมีจอนะครับ มีจอภาพนะครับ จอภาพสามารถดูเลเวลได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ มีจอภาพและตัว receiver มันก็สามารถมอนิเตอร์เสียงได้ด้วยนะครับ และอ่ามอนิเตอร์เสียงได้ แบตเตอรี่พอๆกันนะครับ range พอๆกันจริงๆ แล้วผมไปแอบดูรีวิวมาแล้ว range wireless นะครับของ Comica เนี่ยดีกว่าของ Rode ดีกว่าของ Saramonic อีกที่เขา test มานะ แบบไม่เป็นทางการนะ ผมไม่ได้ test เอง ผมดูรีวิวเข้ามาอ่าคราวนี้ แล้วแถมยังแถมไอ้นี่ครับ นี่กันลมเผื่อว่าใครนั่ง อยู่กลางทุ่งนานะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาโอกาสอัดคลิปกลางทุ่งนา <laughs> ที่อยู่ว่าจะสอนเรื่องอะไรดีนี่ครับ นี่คือตัวนี้คือตัวไมค์เลยแล้วก็ตัวส่งสัญญาณตัวรับส่งสัญญาณตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยนะมหัศจรรย์มากแล้ว ถ้าเกิดมีลมพัดแรงๆนะครับเราใส่ขนแมวเข้าไปไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับเนี่ยมันคล้ายๆขนแมวนะครับแล้วก็ ไม่รู้คิดว่าแมวคงไม่ต้องตายนะถ้าเกิดเขาเอาที่มาเขาคงแค่แค่ถอนขนมันมาไม่ใช่ <laughs> คงไม่ได้เอามาจากแมวจริงๆนะครับคงจะเป็นใยสังเคราะห์นะก็เสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมอันนี้เหมือนไมโครโฟนเลยอ่ะแบบเออถามตอบถามตอบกันได้นะครับเดี๋ยวนี้พูดคนเดียวเดี๋ยวขอปิดนี้ก่อนเสียงน้อยมันจะได้ไม่เข้า อ่ะแล้วก็ สามารถเหน็บปกตรงนี้ได้เลย แล้วก็พูดนะครับคราวนี้สังเกตไหมครับเสื้อบางๆอย่างนี้เวลาเหน็บนะมันก็จะคอตกนิดนึงนะครับอ่า แล้วบางคนก็จะไม่ชอบที่จะให้มีอะไรดำๆแปะอยู่ตรงนี้เยอะๆนะครับคราวนี้อันนี้ไม่ใช่จุดเด่นของบูมเพราะไอของไอตัว Comica แต่ว่าทุกรุ่นนะมันมีหมดนะครับก็คือมันมี option ว่าสามารถเสียบสาย สายยาวๆได้นะครับไม่ยาวหรอกสายสายสั้นๆนะนะเขาเรียกว่า lavalier อันนี้เป็นศัพท์เทคนิค lavalier เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษแน่นอนเอ่อ lavalier ก็คือไมค์แบบมีสายแบบนี้นะครับซึ่ง ผมก็สามารถ เอามาเสียบไว้กับ ไอ้ตัวเนี้ย ซึ่งซึ่งถ้าเกิดจะเสียบ lavalier ก็ไม่ต้องเสียบไอ้ที่ กันลมนี่นะครับถอดออกได้ แล้วก็เสียบ lavalier เข้าไปแล้วตัวนี้ Comica เป็นตัวเดียวเลยครับที่ lavalier ตัวเนี้ย connection เห็นไหมมันมี ตัวเนี้ยที่เป็น connection จริงๆกับไอตัวอีกอันหนึ่งเป็นเดือยที่คอยล็อกเอาไว้ไม่ให้มันหลุดไม่ให้มันหลุดครับเพราะว่าอันนี้เป็นปัญหาที่พบบ่อยแล้วผมเคยเจอในตัวอื่นด้วยเช่นกัน ที่เอามาให้ผมใช้ปุ๊บ บางทีมันหลุดบางทีมันร่วงลงไปจากจากเอวเราแล้วมันก็หลุดลงไปอยู่กับพื้นเลยนะครับเสียหายอันนี้ก็เหน็บไว้กับ กระเป๋ากางเกงหรือว่าเข็มขัดก็ได้ เสร็จแล้วก็ ตรงนี้จะเดินสายไปใต้เสื้อก็ได้นะครับ แล้วก็ เหน็บเอาไว้ อืม ซึ่งก็ทำให้เสียงอาจจะ ชัดขึ้นหรือเปล่าเท่าที่สังเกตก็ไม่ได้เห็นชัดชัดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่เกะกะตรงบริเวณใบหน้าของเรามากเท่าไหร่ ซึ่งผมก็พบว่าเอออันนี้มันก็เหมือนไมค์แบบ professional ที่เขาใช้ตัวหลายหมื่นเลยนะ <laughs> แต่มันตัวเล็กแค่นี้เองนะครับซึ่งถ้าเกิดในสถานการณ์ปกติที่เราไม่ค่อยแคร์ว่ามันมีมันจะมีตัวอะไรใหญ่ๆตรงเนี้ยแล้วก็เอาไอ้เนี่ยมันเหน็บแล้วก็ไม่ต้องเสียบสายนี้ก็ได้นะครับเนี่ยถอดออกปุ๊บ นะครับ ตัวนี้ตัวเดียว กับตัวรับ จบเลย เอ้ยใช้ได้ และทั้งหมดนี้ หกพัน บาท <laughs> กล่องสุดท้ายที่ซื้อมานะครับ เขาบอกไม่มีขายละ <laughs> สำหรับร้านนี้ แต่สาขาอื่นไม่รู้นะ แล้วไปเช็คราคาออนไลน์ก็ราคาเท่านี้เหมือนกัน ไอ้ราคาร้านออนไลน์ที่แบบดูไม่น่าเชื่อถือในตามเว็บช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ก็ถือว่าได้มาครอบครองอย่างโชคดีมาก แต่ถ้าเกิดใครลองหาซื้อได้ก็แนะนำนะครับ แนะนำมากๆเลย ผมลองมาหลายคลิปแล้ว อันนี้เป็นแค่คลิปแบบสาธารณะคลิปแรก ก่อนหน้านี้ผมลอง เมื่อวานที่ซ่อมบ้าน ซ่อมระบบ ระบบ shower ระบบฝักบัวกับ <laughs> ติดตั้ง ติดตั้งสุขภัณฑ์ใหม่ <laughs> นะครับ ก็ติดอันนี้ไว้สองคนสามีภรรยาทำกิจกรรมวันหยุดร่วมกัน ก็เสียงชัดเจนมากๆนะครับ เรียกว่าน้ำทุกหยดได้ยินหมดเลยทีเดียว แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ ซูมคุยกับหลานนะครับ น้องเป็นหนึ่งทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ ผมก็เอาไอ้ตัวหนึ่งเนี่ยวางไว้ตรง ตรงลำโพงเครื่อง MacBook <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เอามาเหน็บไว้กับตัวเอง แล้วก็คุยกันนะครับทำกิจกรรม Unplug เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ binary numbers นิดนึง แล้วก็ปรากฏว่าเสียงชัดเจนมาก เสียงชัดเจนมาก จริงๆ อยากจะแชร์ให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวต้องตัดต่อก่อน คลิปมันยาวครับ ยาวตั้งชั่วโมงกว่า ก็พบว่าประทับใจครับ แล้วก็ไอตัวนี้ Comica Boom เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของ Saramonic Blink ห้าร้อย B เขาอ่านว่า Blink นะ แต่เขาเขียนว่า Blink นะครับ แต่อย่าอ่านว่า Blink ไม่งั้นจะเป็น Blackpink <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Rode Rode Go หรือเปล่าอ่านะครับ Rode ตัวตัวเล็กสุด แต่นี่มันก็ตัวเล็กทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว Rode นี่จะค่อนข้างแพงหน่อยมั้ง ไม่ได้เช็คราคาที่แท้จริงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆ นอกนั้นผมไม่รู้จักนะครับ <laughs> ก็ไอตัวที่เป็น budget เนี่ยตัวตัวที่ราคาถูกๆ แล้วก็ตัวเล็กๆเนี่ยก็คือตัวพวกนี้ แล้วก็เมื่อวานนี้ได้ลองให้ให้นกเนี่ย ติดไมค์นี้ไว้นะ แล้วก็เดินเอาเอาขนมไปฝากเพื่อนบ้าน คือไปฝั่งตรงข้ามเลย ทะลุกำแพงไปอย่างน้อยสองชั้นครับกำแพงห้องนี้ของผม แล้วก็กำแพงบ้านเอ่อกำแพงกำแพงบ้านอีกกับชั้นหนึ่ง แล้วก็รั้วรั้วนั้นนิดหน่อยมันมันทะลุได้อยู่แล้ว แล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามในหมู่บ้าน เพราะว่าเสียงชัดเจนมากๆนะครับ เสียงชัดเจนมากๆ นี่คือยังไม่ได้ลองว่าจริงๆ แล้วเดินไปได้ไกลแค่ไหนนะอ่าแต่ก็ต้องบอกนิดนึงก็คือบริเวณแถวๆนี้มันค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะสงบเรียบร้อยหน่อย ก็คือว่ามันไม่ค่อยมีเสียงสัญญาณรบกวนอะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้อยู่ริมถนนใหญ่ แล้วก็ไม่ได้อยู่แบบใกล้รถไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยที่มันจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเยอะๆ การทดสอบในกรุงเทพเนี่ยที่เห็นคนอื่นๆเขารีวิวกัน ก็พบว่ามันอาจจะมีการลด ลดทอนระยะลงนะหันหลังกลับก็อาจจะ ชัดน้อยลงแต่ว่าถ้าระยะแค่นี้นะครับการหันหลังการหมุนไปเรื่อยๆนี่ไม่มีผลอะไรเลยนะครับทุกอย่างชัดอย่างชัดเจนเช่นเดิมเอาละครับไส้อั่วหมดแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็ต้องไปหาอย่างอื่นกินต่อไป <laughs> ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ได้มา ไลฟ์กันอีกครั้งหลังจากที่หายไปนานนะครับแล้วก็พบว่าการที่ใช้ไมโครโฟนที่ดีเนี่ยทำให้เราประหยัดเสียงไปได้เยอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ติดนิสัยการพูดดังยิ่งถ้าเกิดพูดกับประชาชนเยอะๆนะเป็น public speaking นะครับก็จะพยายามพูดเสียงดังเพื่อดึงดูดความสนใจแต่ พอทำอย่างนั้นบ่อยๆเนี่ยมันชักไม่ไหวแล้วเพราะว่า เริ่มเจ็บคอบ่อยมากจนครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วต้องถึงขั้นฉีดยาโดนฉีดยาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พบว่าตัวเองต้องปรับนิสัยในการสอนในการบรรยายให้พูดจา นุ่มลงแล้วก็เบาลงในขณะที่พยายามทำให้ยังสนุกเหมือนเดิม แล้วพบว่ามันทำยากครับจนกระทั่งเราได้ใช้ไมค์ดีๆแล้วลองพูดเบาๆแล้วลองอัดเสียงแล้วก็มาฟังเสียงตัวเองก็พบว่า เฮ้ยเราพูดเบาๆเสียงมันก็ดังนี่หว่าดังนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดดังนะครับแล้วถ้าไมค์ดีๆเนี่ยเสียงมันดังได้โดยที่ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มในไม่ต้องไปปรับเกณฑ์เพิ่มใน Adobe Premiere เลยนะครับแล้วก็ noise ก็ลดลงโดยที่แทบจะไม่ต้องใช้ denoise เลยนะครับก็พบว่าเออทำให้เราฝึกที่จะพูดเสียงเบาลงได้มากขึ้นเจ็บคอน้อยลงก็ ประหยัดค่า Fisherman Friend ไปได้เยอะเลย <laughs> นะครับก็ แล้วเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟังอีกจริงๆแล้วคงไม่ได้มาไลฟ์บ่อยนะครับเพราะว่างานเยอะมากเดี๋ยวต้องไปตัดต่อวิดีโอของการอบรมครั้งที่ผ่านมาซึ่งสนุกมากๆเลยเดี๋ยวตัดต่อเฉพาะตอนไฮไลท์สำคัญสำคัญ เอามาเผยแพร่เป็นสาธารณะความรู้จะได้ออกไปวงกว้างนะครับอบรมเรื่อง Digital Literacy Enrichment สำหรับครูเครือข่ายมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแล้วก็ต่อด้วยอีกงานหนึ่งซึ่งจริงๆอยากจะเล่างานนั้นก่อนงานนี้ด้วยซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวทำตามลำดับเวลาแล้วกันงานนั้นก็คือการทำ Unplug Coding Activity สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ผม interact กับนักเรียนโดยตรงส่วนใหญ่ผมจะสอนคุณครูให้คุณครูไปสอนนักเรียนดีกว่า เพราะคุณครู เล่นกับเด็กเก่งกว่าสนุกกว่าแต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยได้ ได้รับเกียรติจากคุณครูมนสันจังหวัดสุขโรงเรียนวัดสุทธิสะอาดที่กทมมาช่วยด้วยก็เลยทำให้กิจกรรมสันทนาการสนุกมากแล้วเราก็ออกแบบกิจกรรม Unplug กันแปดกิจกรรมได้ทำจริงหกกิจกรรมก่อนจะหมดเวลานะครับซึ่งเป็นไปตามคาดแล้วก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของ binary binary numbers เรื่องของอัลกอริทึมต่างๆมากมายเดี๋ยวจะมาเล่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันจริงๆเล่าแบบไลฟ์ก็สนุกดีนะไม่ต้องไปตัดต่อแบบเล่าสดๆไปเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าเพราะว่าตอนนี้อาหารหมดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเติมอาหารก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีภาพประกอบด้วยก็คือจะตัดต่อวิดีโอจากที่อัดมาจากที่สวทชนะครับที่บ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรมาด้วยซึ่งสนุกมากๆเลยครับเป็นครั้งแรกที่ทำกิจกรรม Unplug ตลอดสามชั่วโมงโดยที่ไม่มีการเดินตามช่องเลยอืม Unplug ไม่ใช่แค่เดินตามช่องเขียนโปรแกรมไม่จำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์เขียนโปรแกรมไม่ใช้คอมพิวเตอร์ก็คือกิจกรรม Unplug Unplug ไม่ใช่แค่เดินขึ้นลงซ้ายขวาตามช่องนะครับแต่ยังสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้มากมายเพื่อส่งเสริมความคิดอย่างเป็นขั้นตอนความคิดความคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลความคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็การคิดโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ ไปก่อนแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขออ่าน คอมเมนต์นิดนึงนะครับเห็นเห็นคอมเมนต์แต่อ่านในโทรศัพท์มันมองไม่เห็นนะนะขอแอบดูใน ในคอมพิวเตอร์นี่แล้วกันนะครับ เมาส์เปลี่ยนแบตแล้วทำไมมันพังอีกแล้วนะ เออนะครับเดี๋ยวสงสัยจะได้ได้เสียตังค์ซื้อเมาส์ใหม่นะครับ อ๋อไส้อั่วอยู่ไหนกินหมดแล้วครับอาจารย์ขอโทษทีครับ ก็เดี๋ยวถ้าถ้า ไม่ติดขัดอะไรนะครับ <laughs> ขอบคุณอาจารย์วุฒิครับที่ถามถึง <laughs> เดี๋ยวภายในวันสองวันนี้จะขี่จักรยานไปซื้อใหม่ครับขี่จักรยานไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็จะถึงร้านไส้อั่วยายพันธุ์ป้าพันนะครับผมจะมีเดี๋ยวผมจะโพสต์วิดีโอที่ผมเคยปั่นจักรยานไปซื้อแล้วกันนะครับมันเจ๋งมากๆเลยครับที่นี่ กินไส้อั่วร้านอื่นไม่ได้อีกเลยเพราะว่า มันไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่ที่นี่นะครับก็ ขอลากันไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ ลาลาลาอ้าวไม่มีรีโมทอ่ะกดปิดยังไงดี ตึ๊ง บายบาย